สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากเลยนะครับ จากคำสอนของศาสนาซิกข์นามธารี เป็นแนวคิดที่อาจจะฟังดูเอิ่มสวนทางกับความเข้าใจทั่วไปนิดหนึ่ง คือแทนที่จะพยายามกำจัดพลังงานด้านลบอย่างความโลภหรือโลภะ
ค่ะ
คำสอนนี้กลับเสนอให้เราแปลเปลี่ยนหรือเปลี่ยนรูปพลังงานนั้นให้กลายเป็นสิ่งที่ดี เป็นบวกแทน เรากำลังดูเนื้อหาจากเออตอนที่ สาม ในชุด ห้า ตอน ชื่อว่าเปลี่ยนโลภะสู่การให้ หนทางหลุดพ้นนะครับ เป้าหมายคืออยากจะเข้าใจให้ลึกขึ้นว่าเอ่อการนำพลังความโลภมาใช้อย่างสร้างสรรค์ตามแนวทางนี้เนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ และทำไมถึงเชื่อว่าจะนำไปสู่การหลุดพ้นได้
ค่ะ ประเด็นเรื่องการเปลี่ยนรูปหรือ transformation เนี่ยนะคะ แทนที่จะเป็นการกำจัดหรือ eradication นี่คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ เพราะมันมองต่างมุมไปเลยนะคะ ปกติเรามักจะมองว่ากิเลสตัณหาหรือบาป ห้า ประการในคำสอนซิกเนี่ย มีกาม โกรธ โลภหลง อัตตา พวกนี้เป็นสิ่งที่แบบเออเลวร้าย
ครับ
ต้องต่อสู้ ต้องขจัดให้หมดไป
ใช่ครับ เหมือนเป็นศัตรูตัวร้ายเลย
แล้วก็เรียนรู้วิธีที่จะแบบควบคุม และนำทางพลังงานนั้นไปในทิศทางที่ถูกต้อง ที่จะส่งเสริมการเติบโตทางจิตวิญญาณของเรา แทนที่จะมาฉุดลั้งเราไว้อะค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ การไม่มองว่ามันเป็นศัตรู แต่เป็นพลังงานที่ต้องจัดการ
ค่ะ
และสำหรับความโลภโดยเฉพาะเลยนะครับ แหล่งข้อมูลบอกว่ามันทำให้เราติดกับดักความอยากได้ไม่สิ้นสุด ซึ่งก็จริงมากๆ
จริงค่ะ
แต่พอจะเปลี่ยนมันเนี่ย มันมันทำยังไงครับ แค่คิดว่าจะให้แทนที่จะเอาอย่างนั้นเลยหรือเปล่า หรือมันมีกลไกอะไรที่เอ่อลึกกว่านั้น
อืม มันลึกกว่าแค่การเปลี่ยนความคิดแบบผิวเผินนะคะ จริง ๆ แล้วมันคือการเปลี่ยนทิศทางของความปรารถนาทั้งหมดเลย จากเดิมที่มันพุ่งเข้าหาตัวเองตลอด อยากได้ อยากครอบครอง เพื่อสนองความต้องการส่วนตัวของเราคนเดียว
ครับ
ก็เปลี่ยนให้พลังงานนั้นนะคะ มันไหลออกไปสู่ภายนอก เป็นการรับใช้ผู้อื่นหรือเซวาในภาษาปัญจาบีนะคะ ในแหล่งข้อมูลเขาก็ให้ตัวอย่างไว้ชัดเจนนะคะ อย่างเช่น การอุทิศทรัพยากรที่เรามีไม่ว่าจะเป็นเงินทอง เวลาหรือว่าแรงกาย เพื่อช่วยเหลือคนที่ต้องการ
อ๋อครับ
หรือการจัดตั้งโรงทาน หรือแลงก้าที่บริการอาหารฟรีให้ทุกคนเลยโดยไม่แบ่งแยกชนชั้นวรรณะ
ครับครับ เคยได้ยินเรื่องโรงทานนี้เหมือนกัน
ค่ะ หรือการนำความมั่งคั่งที่เรามีไปใช้ในโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมในวงกว้าง การกระทำเหล่านี้มันไม่ใช่แค่การบริจาคธรรมดานะคะ แต่มันคือการฝึกฝนเพื่อเปลี่ยนโฟกัสจากตัวฉันไปสู่ส่วนรวมนั่นเองค่ะ
การเปลี่ยนโฟกัส อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับที่เราเอ่อปรับเลนส์กล้องจากที่ซูมเข้าหาตัวเอง ก็เปลี่ยนไปมองภาพที่มันกว้างขึ้น มีข้อความจากพระมหาคัมภีร์ที่ยกมาสนับสนุนด้วยนี่ครับ ที่ว่า In Guru's service and employment, the mind becomes pure and the mortal attains peace.
ใช่ค่ะ
การรับใช้ตามคำสอนพระผู้เป็นเจ้า นี่เอง ที่เป็นเหมือนเครื่องมือขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ แล้วก็นำมาซึ่งความสงบสุข แสดงว่าการกระทำภายนอกอย่างการรับใช้เนี่ย มันส่งผลโดยตรงเลยต่อสภาวะภายในจิตใจ
ถูกต้องเลยค่ะ การกระทำหรือกรรมกับเจตนาหรือ intent เนี่ยมันเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ การรับใช้ที่ทำด้วยใจที่ต้องการจะให้จริง ๆ ไม่ใช่เพื่อหวังผลตอบแทนอะไร หรือทำไปงั้นๆ ตามหน้าที่
ครับ
มันจะค่อยๆ ลดทอนพลังของความยึดติดในตัวตนหรืออีโก้ซึ่งเป็นรากฐานหนึ่งของความโลภนะคะ พอความยึดติดในตัวเองมันลดลง ความอยากได้เพื่อตัวเองมันก็น้อยลงตามไปด้วย
อืม
จิตใจก็จะเริ่มปลอดโปร่งขึ้น สงบขึ้น ที่สำคัญคือแนวทางนี้ไม่ได้ปฏิเสธว่าความโลภไม่มีจริงนะคะ หรือพยายามไปกดมันไว้ให้โลกสุดใจอะไรแบบนั้น
ครับ ไม่ได้ให้รู้สึกผิดที่โลภ
ใช่ค่ะ แต่ยอมรับว่ามันเป็นพลังงานที่มีอยู่ แล้วก็หาทางระบายออกที่สร้างสรรค์ เป็นการเปลี่ยนบาปให้กลายเป็นคุณธรรมหรือ virtue ผ่านการปฏิบัติจริง
โอเค พอจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่ามันไม่ใช่แค่การห้ามใจ ไม่ให้โลภแต่เป็นการใช้พลังงานความอยากนั้นในทางที่ต่างออกไปเลย
ค่ะ เปลี่ยนทิศทางมัน
เป็นการเปลี่ยนทิศทางพลังงานสู่ความเอื้อเฟื้อ การรับใช้ และทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา ก็คือคำสอนซิก Namdhari ให้มุมมองที่น่าทึ่งมากๆ ในการรับมือกับกิเลส โดยเฉพาะความโลภนี่แหละครับ คือไม่ต้องไปรบราฆ่าฟันกับมัน หรือรู้สึกผิดบาปที่มันเกิดขึ้นมา แต่ให้เข้าใจแล้วก็เปลี่ยนทางเดินของพลังงานนั้นสมัย
อืม
ให้มันไปสู่การให้การช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยความสงบสุขภายในการเชื่อมต่อกับสิ่งสูงสุด หรือพระผู้เป็นเจ้า ก็จะเกิดขึ้นได้เอง เมื่อจิตใจเราบริสุทธิ์จากการรับใช้นั่นเอง
และจากจุดนี้นะคะ มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจ น่าขบคิดต่อนะคะ ในเมื่อแนวทางนี้เขาเน้นที่การเปลี่ยนแปลงจากภายใน ซึ่งมันส่งผลออกมาสู่การกระทำภายนอก แล้วก็เชื่อว่าสำคัญกว่าแค่การแสดงออกตามแบบแผน หรือการพยายามกดความรู้สึกด้านลบเอาไว้เฉยๆ
ครับ
ลองจินตนาการดูนะคะว่า สภาวะทางจิตใจในระยะยาวของผู้ที่ฝึกฝนการเปลี่ยนรูปพลังงานด้านลบอย่างต่อเนื่องเนี่ย จะแตกต่างจากผู้ที่ใช้วิธีกดข่มหรือปฏิเสธแรงกระตุ้นเหล่านั้นเพียงอย่างเดียวอย่างไรบ้าง
อืม น่าคิดครับ
ผลลัพธ์สุดท้ายต่อความสงบแล้วก็ความเข้าใจในตัวเองของคนสองกลุ่มนี้ อาจจะต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญเลยก็ได้นะคะ เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปพิจารณาต่ออย่างยิ่งเลยค่ะ